สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะครูส้มกำลังจะกินข้าวเที่ยงค่ะ และอาหารมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ ก็เป็นอาหารโปรดของครูส้มนะคะนั่นก็คือส้มตำนั่นเองค่ะ วันนี้ครูส้มก็จะมีวลีที่จะเอามาแชร์นะคะ เกี่ยวกับการกินกินทั้งหลายแหล่ค่ะ แน่นอนละค่ะ การเปรียบเทียบมารยาทของคนที่กินเนี่ยเขาก็จะเปรียบเทียบกับสัตว์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะมีวลีที่ขึ้นต้นด้วย eat like a มาดูกันนะคะว่ามีการเปรียบเทียบมารยาทการกินกับสัตว์ชนิดไหนบ้างค่ะวลีแรกนะคะคือคนที่กินเยอะกินจุค่ะ เป็นภาษาอังกฤษตรงๆนะคะ เขาก็จะบอกว่า to eat a lot of food to eat a lot of food ดังนั้นลองนึกสิคะว่าฝรั่งเขาเปรียบเทียบสัตว์ชนิดไหนที่กินเยอะ เราไปเปรียบเทียบกับม้านั่นเองค่ะ eat like a horse นะคะดังนั้นถ้าจะบอกว่าครูส้มเนี่ยเป็นคนกินเยอะกินจุ เราก็จะบอกว่าครูส้ม eats like a horse นั่นเองค่ะ Today I'm going to eat like a horse because I just ordered my favorite Isan food, which is ตำป่าค่ะตำป่าก็คือ forest salad <laughs> นั่นคือแปลตรงตัวนะคะ คือตำ everything นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น papaya green bean long bean bamboo แล้วก็ยังมี fermented crab นะคะ มีปูดองด้วยค่ะ แล้วก็มี tomato morning glory <laughs> แค่เห็นแบบนี้ก็แซ่บปากแล้วใช่ไหมล่ะคะ สำนวนต่อไปนะคะ คือคนที่กินแบบตะกละตะกรามค่ะ ไม่เกี่ยวกับปริมาณอาหารนะคะ แต่เกี่ยวกับ manners ในการกินของเขานะคะ table manners เขาเปรียบเทียบกับสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือหมู ซึ่งแปลกนะ คนไทยถ้าบอกกินเหมือนหมูนี่คือกินจุ แต่ฝรั่งนะคะ ถ้าเกิดคุณกินแบบไม่มีมารยาท กินแบบ ugly ไม่ keep look เขาเรียกว่า to eat like a pig ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดครูส้มนะคะ เริ่มกินแบบคุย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 กิน ไม่เช็ดปากเช็ดหน้าแล้วมันดูอุบาทว์นะคะ เราก็จะบอกว่า โอ้ครูส้ม is eating like a pig she eats like a pig นั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้ากินเหมือนหมูจะไม่มีใครอยากจะนั่งร่วมรับประทานด้วยหรอกนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ เปรียบเทียบกับนกค่ะ ถ้าเกิดคุณบอกว่าครูส้ม eats like a bird she's eating like a bird นั่นก็คือ she eats very little she barely eats กินเหมือนแมวดมนะคะ ดังนั้น to eat like a bird ก็เหมือนกับกินน้อยๆ กินนิดๆ เหมือนไว้หุ่นอะไรประมาณนี้ แต่วันนี้ I'm definitely not going to eat like a bird I'm going to eat like a horse นี่เลยค่ะ ไก่ย่างนะคะ grilled chicken with papaya salad ตำป่านะคะ แต่มันไม่ใช่แค่ papaya มันมี everything jingle bell ในจานนี้ ดังนั้นบอกครูส้มสิคะว่าคุณกินเหมือนสัตว์ชนิดไหน horse bird หรือว่า pig คะ Let me know what are your table manners like สำหรับวันนี้ขอตัวไปกินข้าวเที่ยงก่อนค่ะ